เรียบร้อยเอาลุย
ครับหาปลาเกาหลีนะครับ
หาปลาเกาหลี
ทีละ3ตัวครับเล็ก
ดึงกระสอบปุ๋ย มันจะปุ๋ยไหมเนี่ย กระสอบป่านไปแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้
ทีหนึ่งนะครับ ง่ายๆครับครับ เยอะมากครับ น้ำโคตรเย็น
โอ้ยหน้ามันติดลบ0 องศาไปแล้วเนี่ย เอา เย็นเกิน มันไปข้างหน้าแล้ว <laughs> เอาดีซ่อนบ่
ฮะ ซ่อนดิ
ซ่อนเราวิ่งไปข้างหน้าเลยเต็มเลยเนี่ย เนาะ แล้วครับตอนนี้ ไอ
รอบเดียว
เรา เอ้ยด้านนี้เลยนะ ไปไต่อื่นก่อน เพราะไต่นั้นมันหนักเกิน มันจะไม่ไหว
เดี๋ยวก่อน โอเค
ทีละ50บาทอยู่น่ะนี่เนาะ50ตัวนี่ ยังอีต่อคือมัน เป็นช่วงกลางวันมันก็ยังเย็นอยู่นี่เนาะนั้นเนาะ
เย็นเนาะอากาศเย็นเนาะ โอ้
<laughs>
เอา
ภาษาเกาหลีว่าไอโก
โอเค ปิดเลย
พี่กับตัวเกาได้ยัง เดี๋ยวด้ำก่อน ด้ำเข้ามาใส่ โอเคขึ้นมาพักแข่งก่อนเถอะ